โรงงานมันค่อนข้างใหญ่มากนะ ตอนนี้เราก็ได้มีพี่ปอนนะครับจากทาง PACO ซึ่งมันใหญ่มากเดินเล่นทั่วๆคงจะไม่ไหวแล้ว ก็คือเอาแผงตรงนี้เสร็จไปเชื่อมหูติ๊ก
ใช่ครับเชื่อมติ๊ก
เรียกว่ายังอยู่ใน
ใช่ assembly เหมือนกันใช่ครับ
assembly อยู่ใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวเราเดินในลายนี้ต่อ
ก็คือมันเป็น process ของเชื่อมติ๊ก
แต่อันเนี้ยโคตรล้ำอ่ะพี่ มันเพิ่มพื้นที่หน้าตัด
แล้วมันต่างกับปกติยังไงอะบอกเพิ่มไปที่น้ำตา
ปกติมันจะมีด้านนี้ด้านเดียวพี่
ปกติจะมีอะไรนะ
จะมีแค่ด้านด้านลึกเข้าไปอย่างเงี้ยด้านเดียวพี่
ด้านลึกอย่างเดียว
แล้วเขาอะสามารถเจาะรูตรงนี้ได้ อันเนี้ยเฟี้ยวพี่
สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง HGR Channel นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับตัว process การสร้าง หม้อน้ำนะครับ ระบบระบายความร้อนต่างๆนะครับจากทางแบรนด์ PACO นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เป็น partner ของทางทีมแข่งของเรานะครับ Hector HGR Racing Team บอกเลยว่า PACO วันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนไปดูกันว่าคุณภาพของ PACO ที่จะออกมาสู่ตลาดประเทศไทยจะเป็นยังไงกันวันนี้ไปชมกันครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าจริงๆอันนี้เป็นความลับแต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันไปกันนะครับ นะครับแล้วก็วันนี้ครับเรามีน้องๆจากทางมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมทีมดงตาล Racing Team จาก Formula Student นะครับฉะนั้นวันนี้ไม่เหงาแน่นอน อ๋อนี่นี่นี่กล้องเห็นปะ อันนี้คือของหม้อน้ำนะอันนี้คือของแอร์คืออันนี้เรียกว่าตัวที่มันแบบ เอาความเขาเรียกอะไรตัวถ่ายเทความร้อนออก อ่าแล้วให้อากาศที่มันผ่านตัวนี้เย็นเห็นไหมครับว่ามันต่างกันอ่ะรูทั้งสองอันแต่อันนี้สำหรับหม้อน้ำและอันนี้สำหรับแอร์แอร์ที่ติดในรถบ้าน รถยนต์ รถยนต์อันนี้หม้อน้ำ ก็คือทั้งสองอันเนี่ยแม่งคือเกี่ยวกับรถยนต์หมดเลย อ่าแต่นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ตอนนี้เราอยู่ section ที่สองแล้วเมื่อกี้เราไป section ที่เราเรียกว่าเอ่อ auto tube machine ก็คือมันเกี่ยวกับทำตัวท่อนำอากาศก็คือท่อนั่นแหละ tube นะครับต่อไปมันจะเป็นการทำฟินซึ่งฟินมันก็จะไปถูกติดตั้งอยู่ในหม้อน้ำอีกทีหนึ่ง
แต่อันเนี้ยโคตรล้ำอ่ะพี่ มันเพิ่มพื้นที่หน้าตัด
แล้วมันต่างกับปกติยังไงอะบอกเพิ่มไปที่น้ำตา
ปกติมันจะมีด้านนี้ด้านเดียวพี่
ปกติจะมีอะไรนะ
จะมีแค่ด้านด้านลึกเข้าไปอย่างเงี้ยด้านเดียวพี่
ด้านลึกอย่างเดียว
แล้วเขาอะสามารถเจาะรูตรงนี้ได้ อันเนี้ยเฟี้ยวพี่
เราไป section tube machine แล้วก็ fin process แล้วนะครับต่อไปเราจะไป section ถัดไปซึ่ง โรงงานมันค่อนข้างใหญ่มากนะตอนนี้เราก็ได้มีพี่ปอนนะครับจากทาง PACO นะครับมาแนะนำเรื่องของ process โรงงานแล้วกันซึ่งมันใหญ่มากเดินเล่นทั่วๆคงจะไม่ไหวแล้วนะ
ต่อไปเราจะไปอ่าเป็น co-assembly หรือประกอบ part ชิ้นส่วนเข้าหากัน
ก็คือเอาทั้งหมดนี้ประกอบกัน
ใช่ครับ
โอเคไปที่นำเลย
ก็คือที่ถามเมื่อกี้ว่าทำไมตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยประกอบกันยังไง คือตัวนี้จะเป็นเป็นคำตอบก็คือว่า เขาจะเป็นรูปรูปแบบของแผงอ่ะเขา
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
เขาจะสลับกันแล้วก็ ต้องมา co co-assembly เป็นแผงขึ้นมา แล้วค่อยจะไปเชื่อมพวกหูล็อกพวก ห้าแปนที่จะเข้าเป็น อีกตัวหนึ่งคือส่วนประกอบของแผงเปิด
ก็คือเอาแผงตรงนี้เสร็จไปเชื่อมหูติ๊ก
ใช่ครับเชื่อมติ๊ก
เรียกว่ายังอยู่ใน
ใช่ assembly เหมือนกันใช่ครับ
assembly อยู่ใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวเราเดินในลายนี้ต่อ
ก็คือมันเป็น process ของเชื่อมติ๊ก
โอเค
ไป
ได้ครับไป
ก็คือฝั่งนู้นครับก็คือจะเป็นการเชื่อมเชื่อมหูล็อกเชื่อมหน้าแปลนเชื่อมทุกอย่างที่ก่อนที่คือ process สุดท้ายก่อนที่จะเข้าเข้า bussing
ก็คือเอาเอาที่เราประกอบเมื่อกี้เสร็จแล้วก็มาเชื่อม
ใช่ครับ แล้วก็มาเชื่อม
ให้มันเป็นรูปร่างพวกหูยึดต่างๆโอเคโดยจะใช้
part ขึ้นมาใช่ครับต่างๆใช่
robot
ใช้ robot แล้วเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็จะเป็นกระบวนการพ่นฟัก
พ่นฟักพ่นฟักคืออะไรครับ
ใช่ ฟักก็คือเป็นตัวทำสะอาด
ทำความสะอาด
เหมือนกับตัวนำนำรอยเชื่อมให้มันดีขึ้นก็เหมือนกับเป็นตัวนำตัวตัวประสานเชื่อมประสาน
โอเคเครื่องประสานรอยเชื่อมให้มันงานมันออกมามีฮะพอคุณภาพที่ดีขึ้น
ใช่ ใช่ครับ คือตัวเนี้ย ถ้าพ่นเสร็จปุ๊บมันจะเป็นคราบขาวๆที่ติดกับแผง
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ station ที่ เท่าไหร่ละ
เมื่อกี้ fin tube แล้วก็
Fin tube
คอย assembly
assembly
เชื่อมติ๊ก
assembly อ่าเชื่อมเชื่อมอะไรนะเชื่อมติ๊ก
เชื่อมติ๊กแล้วก็
พ่นฟัก
ฟักแล้วก็มา
เข้าเตา
เข้าเตาใช่
เอออันนี้ห้าแล้วกว่าจะเป็นหม้อน้ำ
ตัวนี้ก็คือเราจะโหลดงานเข้าเพื่อจะให้มันเชื่อมประสานเป็นตัว
โอเค
ก็คือจากเป็น part ชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบกัน แล้วจะเข้าเตาปุ๊บออกเตามันจะเป็นชิ้นส่วนเดียวกันเขาเรียกว่า
โอเค
หนึ่งตัวจาก part
โอเค
มาเป็นตัว
ก็คืออบเนี่ยเพื่อให้ฟักกับตัวชิ้นชิ้นงานเนี่ยประสานกัน
ชิ้นงานที่มันแยกใช่ครับ ตอนแรกเราเข้ามาเป็น part ใช่ป่ะ มันจะแยกกันตอนนี้มันประกอบกันเป็นตัวแล้ว คือหนึ่งตัวคือพวกเชื่อมติ๊กคือเชื่อมให้มันอยู่เฉยๆ เชื่อมเพื่อให้ไม่มันขยับไม่ได้แต่มัน
อันนี้คือเราผ่านนี่คือหลังจากผ่านฟักมาแล้ว
หลังจากผ่านฟักผ่านเตามาแล้วมันจะเป็นตัวนี้
โอเคขาเข้าก็คือเราก็จะวิ่งผ่านไปเรื่อยพอมันร้อนปุ๊บมันก็จะ
ใช่ มันก็จะ bussing ไหม
พวก
part ทุกอย่างมันจะเชื่อมติดกันหมดเลย แล้วจากตัวนี้ไปเราก็ต้องไปเช็ครั่ว
เช็ครั่ว
ว่างานตัวเนี้ย ที่เข้ามามันเชื่อมดีหรือเปล่าหรือว่ามันมันมีรอยรั่วที่
โอเค แล้วพี่เช็ครั่วทุกอันไหม
เช็ครั่วทุกทุกตัวครับ
ทุกตัวก็คือทุกอันที่ออกจากที่นี่ไปก็คือ
ใช่ คือร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คที่เรียกว่าการเช็ครั่วก็คือตัวเนี้ยเราจะอัดถ้าเป็นคอนเดนเซอร์หรือคอยคอยร้อนอ่ะ เราจะอัดประมาณสามสิบบาร์
โอ้เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ถ้าเป็น evaporator หรือว่าคอยเย็นอ่ะเราจะอัดไปสิบห้าบาร์
ทำไมถึงอัด
ก็คือเราระบบของรถ
ต่างกัน
ถ้าคอนเดนเซอร์มันจะเป็น high pressure
อ่า
คือมันจะแรงแรงดันมันเยอะกว่า
ออกแรงงานเยอะกว่าคอยเย็น
ใช่เพราะว่าถ้า evaporator มันจะมีตัวเขาเรียกว่า expansion valve มันจะเป็นตัวหลีเขาเรียกว่าหลีแรงดันเพื่อไปฉีดฝอยละออง ตอนนั้นอ่ะมันแค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า บาร์ถ้าเรา test อ่ะเราคือเรา test back ไว้อยู่แล้วเพื่อกันไม่ให้รับ pressure จาก อุปกรณ์ที่มันมีอยู่ ต่อไปก็คือ packaging
ไปพ่นสีก่อนหรือ packaging ก่อน
ถ้าพ่นสีอ่ะมันแล้วแต่รุ่นงานที่เราจะขึ้นว่า
ไปดูได้ไหม
ดูได้ดูได้
เออไปดูพ่นสีกันหน่อยปะปะปะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็จะมาลงแพ็คแล้วเพราะว่าถ้าผ่าน
โอเค
คิว ซี ทุกอย่างแล้ว
วันนี้ก็เรียกว่า เราดูในส่วนของ part assembly ถูกต้องไหมครับพี่ปอน
ใช่ครับ
กว่าจะมาเป็นหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีส่วนที่เราเรียกว่าวัสดุยิบย่อยอย่างเช่น
ใช่ พวก part เล็กๆ พวกส่วนประกอบ พวกหัวล็อกน้ำแปลนพวกเนี้ยมันจะอยู่ส่วนหนึ่งคือ
อีกโรงงานหนึ่ง
โรงงานหนึ่ง
ซึ่งเราจะส่งของจากโรงงานนั้นมาที่โรงงานที่เราพาดูกันวันนี้เรียกว่า assembly part ทั้งหมด
Assembly ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เบื้องต้นนะครับ วันนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนนะน่าจะได้ความรู้กลับไปเยอะ แล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะมั่นใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ PACO ได้ว่าตั้งแต่เริ่มยันจบเนี่ยใส่ใจทุกคุณภาพจริงๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปอนมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ PACO ด้วยพี่ปอนจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็นอกจากสินค้าของ Evaporator และ Condenser ก็จะมีส่วนของหม้อน้ำทุกอย่างเกี่ยวกับอุปกรณ์ของรถตัวนี้
อ่า
เริ่มมีเข้ามาทุกอย่างแล้วครับ
ทุกอย่างเกี่ยวกับรถอย่างเช่นหม้อน้ำอินเตอร์คูลเลอร์
ใช่ครับ หม้อน้ำ อินเตอร์คูลเลอร์
oil cooler
ใช่ครับ
ช่วงล่าง
ช่วงล่างก็มีครับช่วงล่างมี
โอเคอุบอุบไว้ก่อน จริงๆ มีเกือบครบแล้วแหละ
ครับ
ครับ ยกเว้น body รถ
ใช่ครับ
โอเค ได้ครับ ถ้างั้นวันนี้ก็เรียกว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มสำหรับตัว PACO แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือ part อื่นๆจะไปดูอะไรกันก็คอยติดตามกันให้ดีนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ